Oh <laughs> เตือนให้วไวมาอดรอเวลาคงไม่รอดภาวนา,วาดังพญามัจุ สบายเไม่สลายลามไปคลายฝไฟเย็นหากต้นไม้ถูกตัดใหยแล้วตายหมดอนาคตหูกลานยาวเสา หรือว่าเป็นกรรมเก่าหัวกรารทำบางโทษด,ดินโทษฟ้าว่าแส้นชวบางโทษหมู อผู้ทำเออความเจ็บช้ำครั้งนี้ไม่ที่เอามา้ดยอาชีพของเราชาวมนุษย์ยังไม่หยุดดินรน องค์คนที่ดินไว้คลายสเสบียงเลี้ยงชวีวาบางคนไม่ทำลายป่าเลี้ยงต้น ปกท้อไได้มาถึงหากไม่ดึงปลูกป่าไว้ต้องไรงาพรธรรมาช้าไม่หวนฟืน้นอื่นทินตนเยล่า តៃតៃថង ธรรมาชาให้เป็นเช่นก่อนเออมาจึงเตือนให้น้องไทยตื่นได้แล้วคืนว่าแก้วสู่ดินสินกา กันด้วยช่วยนำพาเอ่ยเ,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 เร่งปลูกป่ามีคุณล้ำทำแน เป็นปีที่พี่น้องไทยได้บท ทานลายลูกนักไม่หยุดพักมีฝนน้ำลดนไหลน้ำถ่วมทนล้นลากเหนือไทย ไม่อาจตานน้ำไหลผ่านบางชมสีดีกันแนวควางไหลลน้นท่วมพี่น้องไทยในภาคกลางเหนือตอน คอสวรรค์นั่นอนอยยงสิบุรีอางทองนาคอนประทม บุรีจจมหลับกลายกลายบึงน้องท่วมสุดหัวถึงลังคานน้ำตานองอทั้งข้าวคอรถมาคัน ลันจมไปที่ชายนาฏพืนคมจมไปทั่วเมืองสุพรรณบัรหารกลัวไม่แจมใส อายุทยาทั้งแผ่นดินสิ้นหายไปเอ๋ยปฐุมธานีอยู่ไม่ไกลน้ำไหลมาทั้งข้าวของจมสิ้นมิใช่น้อย เจดีหอยสูนสิ้นของมีค่าแหล่งท่องเที่ยวทั้งของดีมีราคาเ,เมื่อนามาทำลายสิ้นทุกชิ้น เป็นไปได้ร,รถเรื่อแน่นแหลนเสียงคล่มน้ำไหลแรงพัดเรือห่างบ้างก็จมเน่าสุดระทมมีตา <X2> lại lại lo ลุยน้ำเดินผ่านตานใจ ตรงตามลูกเป็นนักหนาอุ้มปลอควันทอนอีกหน่อยมาลูกยาเอ้ยไม่รู้ว่าที่ไหนให้ลูก ใจลายร้อยตายวายชีวิตไม่น้อยนิดสูนเสียซึ่งทรัพย์หสินชั่วชีวาหาแก่ปอมพร้อมมีกิน ไปกับตาทิงบ้านช่องของร้างให้วางเปล่าไรคนเฝ้าไม่ึ้น ยายาเพื่อนพึ่งพามูลนิธิมิรอรีแมวหมูมาสัตว์น้อยใหญ่ให้เดือดร้อนที่หลับนอนยืนมั่หง โอยาาหรเลี้ยงชีวิยบางโชคดีมีคนช่วยด้วยใจบุญหาอีสานหาใต้ท่วม จังหวัดเห็นเด่นชัดคาปามาเกือบหนุนพอลวงเราซอนไวป้ามีคุณตาไม้หนุนกันอุทกภัย ได้อย่างดีมีที่ว่างแห่งใดอย่าได้เว้นความร่มเย็นปลูกป่าเพิ่มเสริมราสีรวมใจปลูกทุกจังหวัด วัดธานียะอุมน้ำดีกว้างนาำใได้ืจอ รักรวมด้วยที่สาลาเกอนนนที่หลับนอนในโรงเรียนวัดบางนางบุญเอเยนอบอุ่นครู จานพันเม็ดตาซูลพักพิงสิ่งของรักทำจัดไห้พักหอนได้หลับนอนหอนปั้น ดัันปราณีโรงพยาบาลลายแห่งช้ำน้ำท่วมแช่ห่วมจนแย่ต้องย้ายนคนไข้อ จักไม่ดีเหอะต้องย้ายที่ไปรักษาทวนากันถึงคราวทุกเดือดร้อนหอ,อนแก่ใคร รับสิ่งของต้องช่วยกันยยามคับขันี่น้องไทยช่างใจบุญประชาชนคนู วไปได้รวมช่วยตำรวจด้วยทหารแ,แข็งแรงอุดนุนมูนนิสมาคมชมรมใจบุญเอต้องการภายนุน สตรีอาสามาช่วยกันขันทอรหลวงพระราชินีราชวง ด้วยแขังคันราชทานุ <hat S 2> like ่งอย่างคิบได้ทันการโอ้ยรอมอาหาร สารารายงานข่าวเขาแก้ไขหุ่นสระยุทธรายงานสดรวดปริวยัยเี่อน้องไทยลำบากอยากสิ้น เหล่าสิละปินนักร้องและดารารวมตัวมาช่วยกันไม่หันหนีเสียสละมาด้วยใจในทันที ช่วยกันทุกจังหวัดหัวประเทศไม่รอชา้าทันผัวนำคนไปขมีขมันทั้งสิ่งของนำไปด้วย รวมช่วยกันเรื่องสำคัญผ่อนปรนทุกให้สุขใจ ช่วยไทยให้แจ่มใสท่านพ่อเขียนพวัดกระถิ่งรู้ทั่วไทย,ยคาดิจะกูปพระพุทธบาทใหญ่ใครชื่น มหาอุทกไทยใหญ่ลวงในครั้งนี้ขอเคียนดีช่วยเต็มใจได้หมอสมพี่น้องไทยที่มีทุก คลายระทมให้โบรมยิ้มได้ใจมันอ่อคงเราชาวไทยควรคำหนึ่งถึงเรื่องนี้ยามอยู่ดี วัดว่าไม่ประสองคราทุกรนต้องพึ่งวัดเป็นมั่นคงคราวตายลงหามเขาวัวดชัดทุก ในโลกนี้มอบสิ่งดีให้น้องไทยทุกแห่งหอนการงานดีชีวิตสุขทุกคน คนหายซกไรโรคภัยขอบารมีพระสยามเทวาธิราให้แคล้วคลาดจากเรื่องร้ายกายใจ ไทยรร,รักสามคีมีทั่วไทยแฮยนดินไทยสุขสดเชิ่ทุกคืน